นะครับถ้าตำละเอียดเนี่ยมันจะหอมและอร่อยนะครับ กลิ่นหอมออกเลยนะ กลิ่นหอมออกเลยนะ มานี่ใครจะกินมาช่วยกันตำ นะครับมาช่วยกันตำจะกินน่ะ นะครับเพจตำนานพระล้นนรีพนัสนิคมก็สรรหาสิ่งที่เป็นของเก่าของโบราณของเมืองพนัสที่สูญหายไปนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆหนูๆให้รู้ว่านี่คืออาหารพื้นบ้านของชาวพนัสนิคมนะครับ อันนี้ถวายพระก่อน โอ้ยเยิ้มเลยนะ จุดเด่นของมะพร้าวคั่วเนี่ยจะอยู่ที่ ความหอมนะครับความหอมเลย นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงระหว่างคั่วเนี่ยเราก็จะใส่เกลือนะครับ อันนี้ช่วงนี้ก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับเพิ่มความหวานนิดนึงนะฮะไม่เยอะนะฮะ
ใครชอบรสไหน
ชอบรสไหนก็ปรุงเองนะฮะแล้วจะเอาให้ละเอียดก็ไปนั่งตำอยู่บ้านฮะเอาไปได้ นะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะฮะเก็บได้เป็นอาทิตย์ใช่ไหม
โอ้นานเลย
เป็นอาทิตย์เลยนะเป็นอาหารการกินของ คนโบราณเลยแล้วเมืองพนัสเนี่ยมีแทบทุกบ้านนะครับถามไปแล้ว อันนี้นะครับเป็น มะพร้าวคั่วสูตรโบราณนะครับจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่พนัสอย่างเดียวนะอยู่ทั่วประเทศไทยเลย นะครับเป็นของโบราณ นะครับวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
มะพร้าว
มะพร้าวขูด
ขูด เกลือ
เกลือ
น้ำตาล
น้ำตาล นะครับ แล้วก็นะครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเหลือง ใช้เวลาประมาณกี่นาที
กำหนดไม่ได้
กำหนดไม่ได้ก็ดูเอานะฮะอยู่ที่ไฟอ่อนเนาะใช้ไฟอ่อน นะครับก็เสน่ห์ของมะพร้าวคั่วเนี่ยอยู่ที่กลิ่นนะครับกลิ่นเขาหอมมากนะครับเนี่ยครับ ได้กลิ่นไหมครับ นะครับคั่วไปเรื่อยๆจนเหลืองนะครับ